ก็มีห้าข้อนะคะนักเรียนทั้งหมดเลย เขียนหนึ่งถึงห้าไว้เลยนะคะ เติมจำนวนที่ถูกต้องลงไปในช่องสี่เหลี่ยมช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง สามคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ สามคูณหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ ต่อไปข้อที่สอง ห้าคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ ห้าคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปข้อที่สาม หกคูณสี่ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อต่อไป ข้อที่สี่เจ็ดคูณสาม อ่าเจ็ดคูณสามได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย สี่คูณเก้า เท่ากับเท่าไร เสร็จแล้วสิบข้อ ห้าข้อเลยใช่ไหมคะ อ่ามีห้าข้อ ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ มาดูคำเฉลยกัน ใครคิดว่าจะถูกหมด อ่ามาดูข้อที่หนึ่ง สามคูณหนึ่งนักเรียนตอบเท่าไหร่คะ นักเรียนบอกว่าเท่ากับสาม ถูกต้องค่ะสามกลุ่มของหนึ่งก็เท่ากับสามหนึ่งบวกกันสามครั้งใช่ไหมคะ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสามนั่นเอง ข้อที่สอง ห้าคูณสองก็หมายถึงห้ากลุ่มของสองสองบวกกันกี่ครั้ง ห้าครั้งอ้าวนักเรียนตอบเท่าไหร่คะ ได้ผลคูณเท่ากับ สิบสิบนะคะ ข้อที่สาม หกคูณสี่หกกลุ่มของสี่สี่สี่บวกกันกี่ครั้ง ได้ผลคูณเท่าไหร่คะสิริวัฒน์ ยี่สิบเท่าไหร่นะ สิริวัฒน์บอกว่ายี่สิบสี่อ้าวใครตอบถูกบ้างอ้าวนักเรียนบอกว่าถูกต้องทุกคนเลย ข้อที่ สี่เจ็ดคูณสามเจ็ดกลุ่มของสาม สามบวกกันเจ็ดครั้ง ประพลศักดิ์ตอบเท่าไหร่คะ ประพลศักดิ์บอกว่าได้ผลคูณเท่ากับยี่สิบเอ็ดเหรอคะใครตอบยี่สิบเอ็ดบ้าง สี่ข้อใครยังไม่ผิดเลย อ้าวเก่งมากลูกเดี๋ยวมาลุ้นข้อที่ห้าข้อสุดท้าย สี่กลุ่มของเก้า เก้าบวกกันสี่ครั้งใช่ไหมคะ เท่ากับ ผลคูณเท่าไหร่คะหนู สุพลา สามสิบหก อืมถูกต้องค่ะลูกใครถูกห้าข้อคะ สี่ สาม สองหนึ่งไม่ถูกเลยมีไหมคะ อ้าวไม่มีเราทบทวนกันแล้วนะคะนักเรียน ฝากนักเรียนเรื่องท่องสูตรคูณไหนใครท่องสูตรคูณบ้าง ฝากด้วยนะคะ ที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านด้วยนะ นะคะ สูตรคูณนี่เขาบอกว่ามีประโยชน์ไหมคะ อ้าวประโยชน์ในเรื่องการคูณและการหารเดี๋ยวการหารจะเรียนกันในเทอมที่ที่สองนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ วันนี้ก็มาเรียนกันต่อเรื่อง